หากเพื่อนๆคนไหนนะครับกำลังมองหาเพจซื้อขาย ID เกมเศรษฐีที่เชื่อถือและมั่นใจได้นะครับผมแนะนำเลยนะครับเพจนี้แอดมินหมู ID Shop นะครับมี ID ให้ทุกคนเลือกซื้อเลือกหามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาตั้งแต่หลักร้อยนะครับจนถึงหลักพันนะครับน่าจะเป็นหลักหมื่นก็น่าจะมีนะครับแต่อาจจะมีมาไม่บ่อย นะครับมา ID เนี่ยเห็นไหมมาแป๊บเดียวนะครับก็ขายไปแล้วนะครับก็อย่าลืมมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับมาเร็วไปเร็วจริงนะครับเพจนี้นะครับผมแล้วก็หากใครที่สนใจจะขาย ID เกมนะครับทางแอดมินหมูก็ยังรับซื้อด้วยนะครับแล้วก็รับกลาง ID เกมนะครับผมแนะนำนะครับเวลาขายซื้อขาย ID กันเนี่ยครับผมแนะนำให้ผ่านกลางทุกครั้งนะครับโอเคเนาะหรือถ้าใครแบบไม่มั่นใจว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่านี่เขามีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับคือ 098 นะครับ 867 นะครับ 7343 นะครับติดต่อได้นะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเพจนี้นะครับผมและตอนนี้นะครับทางแอดมินหมูก็ยังมีช่อง YouTube ให้ทุกคนติดตามกันแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะครับหากใครนะครับที่สนใจจะซื้อขาย ID กับแอดมินหมูนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับให้คลิก ที่ลิงก์เท่านั้นนะครับอย่าไปค้นหามั่วๆนะทุกวันนี้มันมีมิจฉาชีพที่แบบปลอมแปลงอะไรให้เหมือนแบบจากเพจตัวจริง หรือว่าเป็น เหมือนบุคคลอะไรประมาณนี้นะครับเยอะแยะนะครับผมทุกคนนะให้คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับโอเคนะครับผม โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ HotzaGameR นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับ Coin Master นะครับวันนี้นะครับผมจะมาทำอะไรอ่ะทุกคนว่าผมจะมาทำอะไรครับวันนี้นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำการนะครับตีบ้านพี่เพชรนะครับที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของมโนทีวีนะครับว่าเขาจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับเมื่อวันนี้ผมจะมาเป็นคนเปิดศึกเองนะครับเพราะว่าเขาตีผมกลับไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมไม่ได้สร้างบ้าน <laughs> นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเขากำลัง ปล้นสร้างบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าถ้าตีโดนทีนะครับ หลายพัน M นะครับบ้านหลังหนึ่งหลายล้านนะครับเป็นร้อยสองร้อยโอ้ยหลายร้อยอ่ะนะครับเพราะเวลเยอะยิ่งแพงนะครับเห็นไหมเงินเขาเหลือ7 ล้านละเดี๋ยวตอนนี้เขาน่าจะสร้างใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้เขากำลังหาเงินมาสร้างเราจะไปตีเขานะครับว่าเขาจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับ <laughs> อันนี้ผมทำเพื่อความบันเทิงนะพี่เพชร <laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปไปไป ไปเราจะกดไปทีละหนึ่งพอนะเพราะว่าไอ้ภารกิจเนี้ยผมไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่นะครับผมจะรอทำภารกิจหน้านะครับขอค้อนหน่อยได้ไหม นะครับอยากได้ค้อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปตีเขานะครับว่าจะตีให้แตกอ่ะ <laughs> เขาหมั่นไส้ผมน่าดูเลย <laughs> มึงได้ค้อนสักทีเลยโอ้โหได้หมูโอ้ได้ปล้นไม่เป็นไรนะครับปล้นไปอันนี้น่าจะแค่เศษเงินเขาแต่ว่าเขาน่าจะมีเงินแค่นี้หรือเปล่ามีเงินแค่นี้หรือเปล่า ถึงด่านเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาพี่เพชรนี่เขาถึงด่านเท่าไหร่นะน่าจะ โอ้ยร้อยน่าจะเกินผมอยู่ประมาณ130กว่านั่นแหละผม120นะครับอ้าวพี่เดียนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากให้ผมทำคลิปไปตีบ้านใครนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ได้นะครับ นะครับอยากให้ผมไปตีบ้านใครนะครับคอมเมนต์ได้นะครับแต่กลัวจะหมุนได้ค้อนนี่นานอยู่นะ โอ้ได้ผีว่ะอีเวนต์นี่ผมจะหมุนทีละหนึ่งพอนะผมเพราะผมไม่อยากทำไอ้ภารกิจถ้วยเนี่ยนะครับมันไม่มีของรางวัลแถมอะนะครับ ตอนนี้เรามีการ์ดโจ๊กด้วยนะจบจากภารกิจที่แล้วนะครับเราได้การ์ดโจ๊กมาหนึ่งใบนี่ครับผมเอาโถได้หมูอีกแล้วโอ้โอ้ตายแล้วไม่ได้อยากพ่น มึงก็ได้หมูโอ้โห ใครทำร้ายบ้านพี่เดียเนี่ยโอ้โหโอ้ตายแล้วนะครับไม่ใช่ผมแน่ๆแหละ <laughs> ไม่ใช่ผมแน่ๆนะครับผมอุ้ยมีตัง48 ล้านว่ะรวยว่ะเย็ดเคนี่ครับ มึงหมุนได้ค้อนสักทีเถอะนะครับผม โอ้ นะครับ ยาวๆกันไปนะครับโอ้โหโอ้โหค้อนไม่มาเลยจ้าปกติค้อนมันจะออกบ่อยกว่าหมูนะทุกคน มา <laughs> เดี๋ยวผมจะไปตีบ้านเขา เดี๋ยวไปตัวกดไปที่เพื่อนครับมา บ้านเขาสร้างเสร็จยังวะอย่าบอกแล้วว่าเสร็จแล้ว อันแพงอันไหนวะอันนี้หรือเปล่าแพงอันตัวนี้บอกนี่ผ่าไปหนึ่งที เดี๋ยวผมไม่มีบ้านให้เขาตีด้วย กวนตีนะ นี่ครับคือผมเขาตีผมกลับไม่ได้เขามีผมเป็นเพื่อนอยู่แต่ผมไม่ได้สร้างบ้านไงเขาไม่สามารถตีผมกลับได้นะครับคือกูเปิดศึกก่อนเลยอะว่างั้นอะนะครับผมขอมาหน่อยขอมาหน่อยขอมาหน่อย ไปรัวๆไปรัวๆนะครับผม <laughs> กูสะใจ นี่ขอมาอีกแล้วกูตีรัวๆกูตีรัวๆ โอ้ยกูเปิดศึกแล้วแบบนี้นะครับผม นะถ้าใครนะครับเดี๋ยวชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์นะครับหรืออยากให้ผมตีพี่เดียนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกได้นะครับเพราะว่าพี่เดียดาวเป็นหมื่นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพี่เพชรเขาไม่สามารถตีผมได้นะเพราะผมไม่ได้สร้างบ้านไว้นะครับคือผมกวนตีนั่นแหละคือกันคนมาตีบ้านนะไม่มีใครมาตีแล้วได้นะเพราะถ้าผมสร้างผมก็สร้างผ่านไปเลยอะไรวันนี้แบบไม่สร้างทิ้งไว้อะไรวันนี้นะครับผม นะครับไปต่อ <laughs> อันนี้ผมจะไม่ตัดนะครับอันนี้คลิปนี้ผมจะไม่ตัดนะครับ ขอนมาอีกแล้วเป็นยังไงแล้ว ตีไปอีกหนึ่งทีครับ <laughs> เขาจะด่ากูปะวะ <laughs> โอ้ <laughs> นะครับหรือถ้าเขามีปฏิกิริยายังไงนะครับหรือถ้าเขาทักมาอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะครับผม หรือถ้าเขาไม่หัวร้อนอะไรนะครับโอ้โหได้หมูอีกแล้วนะวันนี้ผมไม่ค่อยสนใจนะผมไม่ค่อยได้สนใจอยากจะทำอีเวนต์นี้อยู่แหละไม่อยากจะทำไอ อีเวนต์ภารกิจถ้วยนี้แหละนะครับผมรอไปก่อนเนี่ยไม่รีบโอ้ปน perfect แล้วเนี่ยโอ้โหเกือบ perfect อะนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ พี่เดียนะครับเพื่อนผมไม่มีไม่กี่คนนะเพราะว่าผมทำการบล็อกเพื่อนในเฟซไว้นะเพราะว่า ผมเนี่ยต้องการที่จะปล้นให้ได้เยอะๆนะครับจะเอาแต่คนที่ดาวเยอะๆแล้วก็มีเงินเยอะๆไว้อะไรเงี้ยปล้นจะได้ผัดกันจะได้มีแบบมีคนละ20-30 ล้านอ่ะมันจะได้ปล้นผัดกันปล้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับเราไปปล้น 2-3 แสนอย่างเงี้ยมันเสียสปินทิ้งนะครับ มันไม่คุ้มนะเพราะบ้านไอเราจะผ่านด่านนึงเนี่ยเอาจริงๆตอนนี้ผมใช้เงินประมาณ 3,000 กว่า M นะครับ3 หรือ 4,000 ก็ไม่รู้นะครับในการผ่านด่านหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย นะครับ ด่านผมถึง120นะครับ120ตอนนี้ค้อนมาหน่อยค้อนมาหน่อยค้อนไม่มาเลยวะ เหยียดเคค้อนไม่มาเลย โอ้โหหมุนไปรัวๆครับหมุนทีละหนึ่งพอนะเพราะเราตีบ้านเขานะครับ มึงค้อนมึงมาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหไม่ใช่เขาสร้างเสร็จแล้วมั้ง โอ้ตายแล้วโอ้โห เขาไม่สามารถที่จะแบบทำการตอบโต้ผมได้นะครับเพราะผมไม่ทำการสร้างบ้านโอ้โหหมูมึงมาอีกแล้วอ่ะพอเราต้องการมันไม่มานะเว้ยทุกคนมันกวนตีนไอเวนโอ้โห นะครับดูบ้านพี่เดียเนี่ยเขาก็สร้างนะครับผมไปตีได้นะไม่รู้ว่าแตกหมดหรือยังน่าจะแตกหมดแล้วมั้งเนี่ยดูจากสภาพนะครับไหม้เกรียมหมดเลย <laughs> โอ้49 ล้านนะครับอย่างเยอะ นะครับเขาน่าจะปล้นรัวๆตอนนี้กำลังสร้างบ้าน <laughs> ตอนนี้ก็อาจจะน่ากำลังแบบรีบๆสร้างบ้านอยู่อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับผม ขอค้อนหน่อยขอค้อนหน่อยค้อนมาสร้างเสร็จยังวะ สร้างเสร็จยังวะ เสร็จยังวะ พึบยังไม่เสร็จครับยังไม่เสร็จผ่าหัวไปหนึ่งที ปัง เขามี5โล่นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีโล่เพิ่มขึ้นมาหรือยังเนี่ยครับ พี่เพชรผมขอโทษนะพี่ผมไม่ได้ตั้งใจอะพี่ <laughs> นะครับ ไปต่อหมูอีกแล้วหมูออกอย่างบ่อยอ่ะโอ้ถ้าแบบเอาแบบจริงจังเว้ยผมกดแบบคูณ100อะไรอย่างเงี้ยไม่มาเลยเว้ย แต่พอแม่งแบบแบบทีละหนึ่งนี่มึงออกรัวๆอ่ะนะครับ เอาได้ 41M เท่าเดิมเลยเมื่อกี้ โอ้พีเดีย 49M ไม่ได้อยากได้นะครับตอนนี้เงินเราเยอะแล้วดูดิไม่ต้อง 5,000M อ่ะอันนี้ที่ผมทิ้งไว้นี่ทิ้งไว้ให้เขาปล้นกันนะครับผมก็รวยอะครับ <laughs> เราจะมีปกติกิริยาอะไรไหมมีการทักผมมาไหมไม่มีนะครับไม่มีการทักอะไรมาทั้งสิ้น นะครับมาอีกหนึ่งทีครับคุณจะเปิดศึกอะวันนี้นะครับผมต้องได้เปิดศึกอะนะครับบ้านเสร็จยังวะยังนะครับยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จก็ผ่าไปอีกหนึ่ง ผมต้องผ่าให้แตกอะวันนี้ผมจะผ่าแตกไหมทุกคนคิดว่าฮะ ทุกคนคิดว่าผมจะผ่าแตกไหม ผีน้อยนะครับผีน้อย กดทีละหนึ่งไม่อย่างคุ้มอะนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ มารัวๆมารัวๆได้ใจพี่จริงไปพาอีกทีกูจะเอาให้แตกอะไม่แตกวันเนี้ยกูไม่นอนไม่หลับอะ <laughs> เขาได้จะหมั่นไส้กูแน่เลย ทุกคนเขาน่าจะหมั่นไส้ผมแน่เลยอู้ไม่ยังไม่แตกเลยครับตอนนี้เขาพี่เพชรเขาเล่นอยู่นะตอนนี้เขาเล่นอยู่นะครับเขาปล้นอยู่เมื่อกี้ นี่ครับ เป็นการแบบอาจจะทำการแบบมีลบเพื่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับมันคือการผมทำคลิปนะครับผม <laughs> บอกไปเอามาแม่งลบกูออกจากเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยค้อนมาค้อนมาโอ้โหค้อนไม่มาว่ะนึกว่าค้อนจะมาแล้วเมื่อกี้ขอค้อนหน่อยขอค้อนหน่อย อู้ตอนนี้เราผ่าเขาไปติดๆเลยนะเขาอาจจะยังหมุนไม่ได้โล่หรือเปล่า รีบๆเลยรีบๆเลยรีบๆเลยโอ้โหหมูอีกแล้ว อู้ตายแล้วนี่ครับ ตอนนี้ผมไม่ค่อยอยากปล้นเท่าไหร่ผมเลยไม่กดไอ้จิ้งจอกให้มันนะนี่นะ นี่จะได้ปล้นนี่รวยแล้วนะมึงรวยแล้วไอ้เหี้ยนี่ครับ กองใหญ่นี่ออกอย่างเยอะนี่น่าจะเท่าเดิมครับโอ้ยทำไมปล้นนี่เท่าเดิมเลยวะ ปล้นเมื่อกี้โอ้โหทำไมเหลือ 14M แล้วเขาสร้างบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ยจังหวะเนี้ยฮะเขาสร้างบ้านเลยหรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหยุดดูก่อนแป๊บนึงนะเขาสร้างบ้านหรือเปล่า นะครับเขาสร้างเสร็จแล้วหรือเปล่า เอายังโอ้ยเห็นไม่มีเงินมี52แล้วเห็นปะเขาเล่นอยู่นะครับผมมีเงินตอนนี้ 52M นะครับผม เฮ้ยคือค้อนมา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  ค้อนมาไหม ค้อนไม่มีว่ะ เฮ้ยผีผีคูณ10ไปได้85สปิน นี่ครับสปินอันเล็กน้อย ก็มีค่าวะ แต่เวลาเรากดเยอะๆมันไม่ค่อยออกให้เราหรอกนะทุกคน อุ้ย125 ล้านว่ะ ไปต่อไปต่อค้อนหน่อยค้อนหน่อย ค้อนนั่นแหละ กูจะไปตีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ แตกไหมไม่แตกอีกแล้วครับโอ้โหเผาโล่รัวๆนะครับ พอแล้วมั้งพอแล้วหรือเปล่าเปิดศึกพอแค่นี้หรือเปล่า ตีบ้านเขาไม่แตกทีเดี๋ยวเราต้องครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะลักหลับเขาเว้ยแต่เขาลักหลับเขาไม่สร้างไว้อยู่แล้วนะครับอุ้ยเดี๋ยวค้อนรัวๆว่ะมันต้องแตกแล้วล่ะจังหวะนี้ทุกคนคิดว่าไหมทุกคนคิดว่าดอกนี้แตกปะแตกปะต่อแตกแค่ดอกเดียวก็พอละ ยังไม่แตกครับโล่โคตรเยอะ <laughs> โล่โคตรเยอะ นะครับเพราะโล่มันมี5ครั้งต้องตีแบบเผื่อเขาหมุนได้โล่อะไรแบบนี้เพราะตอนเนี้ยพี่เพชรเขาเล่นอยู่เว้ยนะครับเขาน่าจะหมุนได้โล่อะไรแบบนี้มันก็มาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ไอ้ค้อนมารัวๆหน่อยค้อนมารัวๆหน่อยเพื่อนเร็วๆจะตีให้แตกนี่เร็วๆ เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว เร็ว เร็วเร็วเพื่อน ค้อนไม่มาเลยว่ะ ขอตีหน่อยขอตีหน่อยขอตีหน่อยเร็ว ค้อนมึงมาหน่อยไอ้เวนมึงไม่มาเลยครับ ค้อนมึงว่าค้อนโอ้โหมันไม่ใช่มันมาอันเดียวโอ้โหมาอันเดียวอีกแกค้อนโอ้โห มึงพลาดไปหนึ่งอันนี้มาเนี่ยโอ้ไม่ใช่ไม่มาอีกแก อย่าลืมนะครับถ้าคลิปหน้านะครับทุกคนอยากเห็นผมตีใครนะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผม ก็ถ้าอยากให้ผมตีใครก็ฝากเขาแอดเพื่อนมาผมมาด้วยนะครับเอาคนที่เล่นด้วยนะครับผม แต่พี่เดียเขาไม่ค่อยสร้างบ้านเท่าไหร่อาจจะตีพี่เดียยากหน่อยนะครับโอ้ยหมูไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้วหมูอีกแล้วไม่รู้ว่าสปินเขาหมดยังตอนนี้บ้านเขายังอยู่ที่เดิมอยู่นะทุกคนยังไม่ไปไหนนะเว้ยของพี่เพชรอะ แต่ตอนนี้เหมือนใกล้จะสร้างเสร็จแล้วหรือเปล่านะครับ ก็เงินเราไม่สร้างก็ไม่มีใครมาขโมยหรอกเพราะเราแบบ ลบเพื่อนทางเฟซออกหมดแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้อุ้ยพี่เดียแม่งตังเยอะว่ะ พี่เดียมีตังน่าจะเป็นหมื่นล้านเลยว่ะเดี๋ยวเราเข้าไปส่องก็ได้ ค้อนมาหน่อยเร็วๆกูจะตีให้แตกสักครั้งหนึ่งนี่เพื่อนเอ้ย ครั้งหนึ่งนี่ก็พอใจแล้วครั้งหนึ่งนี่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยอุ้ยหลายร้อยบอกเลยอาจจะเป็นพันล้านนะครับตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันทำอันสุดท้ายนี่มีอาจจะมีพันน่ะ โอ้โหมึงมาหน่อยเร็วๆเพื่อนเร็วๆมันคลิปมานานเกินไปแล้วนะครับผมจะไม่ตัดนะครับ ปั๊บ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 นี่ครับผมก็ฝากนะครับทุกคนแท็กคลิปนี้ไปหาช่องมโนทีวีนะครับผมบอกว่าอยากโดนตีบ้างอะครับ นะครับ ไม่ใช่โอ้โหมันไม่ใช่ค้อนนะครับก็อยากโดนนะครับ นะครับผม <laughs> อยากเปิดศึกอะเอาง่ายๆว่าอยากเปิดศึกอะนะครับ เชียร์ไม่มาเลย ไอจิบหาย อู้ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยทุกคน โอ้ค้อนไม่มาเลยวะ อะไรวะ โอ้โหค้อนไม่มาเลยโอ้เขาผมว่าเขาหมุนอันนี้ได้แล้วแหละเขาหมุนโล่ได้แล้วมั้งโอ้ค้อนมึงนานเกิน โอ้ ค้อนมาแล้วค้อนมาแล้วค้อนมาแล้ว ผมว่าเขาหมุนโล่ได้แล้วมั้งตอนเนี้ยพี่เพชรอะ นี่ครับ แตกไหมแตกไหมดอกเนี้ย แตกไหมโอ้โหโล่แตกไอสัตว์โล่แตกแล้วโอ้ไม่แตกสักทีหรอกวันนี้นะครับผมเอาพอแค่นี้ไหมแบบ แบบคลิปแบบน้ำจิ้มก่อนอะไรแบบเนี้ยนะครับถ้าคลิปหน้านะครับ หรืออยากจะท้าเขาแบบ แบบ ท้าแบบใครตีบ้านก่อนอะไรคนนี้ชนะอะไรประมาณนี้อุ้ยได้อีกแล้วทุกคนขอตีครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะครับถ้าไม่ได้เนี่ยผมไปแล้วนะครับฝากอย่าลืมนะครับผม โอ้โหเขาผ่านฐานไปแล้วอีเวน นะครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับผม หมดเลยนะครับผม พี่เดียตีไม่ได้นะครับผม <laughs> สุ่มไปนะครับโอเคนะครับก็ เปิดศึกเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม ฝากคลิปนี้ถึงช่องมโนทีวีด้วยนะครับผม อยากเปิดศึกอะครับ อยากโดนทุบบ้านนะครับทุบตรงหน้าผมก็ได้นะครับผมอยากโดนนะครับผมอย่าลืมนะครับทุกคนฝาก แท็กคลิปนี้ไปให้ช่องมโนทีวีดูด้วยนะครับ วันนี้เราก็ไว้เพียงแค่นี้เนาะก็พอหอมปากหอมคอแล้วกันก็ตีมันติดโล่อะถ้าเราตีแบบตอนเขาหลับนี่ไม่ได้เพราะว่าเขาจะไม่สร้างบ้าน นะครับแต่ถ้าวันไหนเขาสร้างบ้านเนี่ยผมจะแอบมาตีเว้ยหรือว่าเขากำลังเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือใครอยากให้ทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับตอนนี้ผมมีการโจ๊กเกอร์โอ้ยโจ๊กเกอร์พ่อมึงสิโจ๊กเกอร์นะครับผมอยู่1ใบนะครับน่าจะเลือก 5,000 spin แหละเนี่ยแต่ขอดูก่อนนะครับมันมีเวลาจำกัดด้วยนะ22 ชั่วโมงมันอยู่ได้1,000อะการ์ดโจ๊กเกอร์นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย ปิดคลิปยังไงวะโอ้